อ่ะ ครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิก ใส่นะครับว่า รถคันนี้หรือไม่ที่ เอาไปไป ตั้งด่านวันนั้นนะครับ สวัสดีครับดับ นะครับเป็นรถทะเบียน ทะเบียนนี้นะครับ ที่สภ.บางบัวทอง นะครับที่น้องมันขอนั่งหน้าด้วยก็ไม่ให้มันนั่ง นะ ป้ายภาษีไม่มีครับ นะครับเป็นรถ ที่เอาไปตั้งด่านวันนั้นหรือไม่นะครับฟอร์ด นะครับเป็นฟอร์ด ทะเบียนนี้นะครับ อ่า ดาบผมถามหน่อยว่ารถรถคันนี้ไม่ไม่ไม่ป้ายภาษีไม่มีอะดาบ
อะ
ป้ายภาษีไม่มีเหรอ ฮะ อ่า อ๋ออันนี้เป็นรถที่เอาไปตั้งจุดตรวจนะครับ ก็มีกรวยทั้งหลัง นะที่ น้องมันขอนั่งหน้าด้วยก็ไม่ได้นั่งนะครับ ก็เป็นทะเบียนนี้นะครับ กรุงเทพมหานคร ผู้กอง รถคันนี้เขาไม่ได้เอาป้ายภาษีมาให้ครับ อ่าเขาบอกให้ถามผู้กำกับเลย <laughs> เออ เราก็ไม่ถาม นะครับ
อ้าวพี่ยังไม่กลับอีกเหรอ
ยังครับ เออผู้กองรถคันนี้ไม่ไอ้ป้ายภาษีอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
ป้ายภาษีไม่มีเหรอ
พี่พี่เขาเขียนรถได้รับการยกเว้นตามกฎหมายพี่
ยกเว้นยังไงอะรถรถเช่าอันนี้รถเช่า รถเช่าป้ายขาว ยังไงผู้กองก็พูดไปเรื่อย ถ้ายกเว้นอ่ะมันต้องเป็นรถไอ้นั่นอ่ะ
พี่อย่าเถียงผมสิอันนี้รถของกองบังคับการรถรถของนนทบุรีสี่เขา
อ่าอ่ะ ครับผม อ่านนทบุรีสี่นะครับท่านบอกว่านนทบุรีสี่ทำไมมันป้ายขาวอ่ะผู้กอง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นนทบุรีสี่คนนี้คนเก่าท่านท่านนั่นมาให้ก็คือป้ายเนี่ยมันคุม สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีอันนี้นะครับมันไม่ได้มีป้ายของ
อ่า อ่าผู้กองอนุศักดิ์นะครับ
ของหลวงตลอด
คำแผง
ฮัลโหลดีครับ
อ่าก็ ผมก็เขา ขาว แต่มันยกมันได้รับการยกเว้นยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ นะครับมันเป็นรถเช่า นะ มันเป็นรถเช่าแล้วผู้กองมาบอกว่า ได้รับการยกเว้น เฮ้ยถ้ายกเว้นให้รถเช่ายกเว้นให้ผมด้วยดิ ใช่ไหม อืม เนี่ยเอ่อรถที่น้องมันขอนั่งหน้าแล้วตำรวจบอกให้นั่งหลัง นะ ให้นั่งหลังมานะครับ จริงๆเนี่ยผมไม่อยากเดินดูรถพวกนี้ทุกคันนะ อ่า ไม่อยากเดินดูทุกคันหรอก รู้ๆอยู่ นะ อันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เป็นรถเช่า แต่บอกว่ารถได้รับการยกเว้น ยกเว้น อ่าผู้กองก็ตอบไปเรื่อยเปื่อย ตามสไตล์ นะ ผมไม่เข้าใจ มันได้รับการยกเว้นยังไง ไปจับ ไปตั้งจุดตรวจและกล่าวหาประชาชนไม่ชำระภาษีแต่ตัวเองขับรถที่ไม่ชำระภาษี ไปตั้งจุดตรวจต่างๆแล้วก็เอาประชาชนใส่รถมาเสียค่าปรับ แล้วตัวเองไม่เสียเหรอค่าปรับ นะ อ่า เอาว่าไปนะครับ ถ้าประชาชนผิดนะประชาชนยอมรับอยู่แล้วไม่มีสิทธิ์หลีกเลี่ยงนะครับ จับใส่ ค่าปรับเขาก็มา เพราะฉะนั้น เจ้าของรถ ที่ปล่อยรถมาให้เช่านะครับ อ่าดูอีกคันหนึ่งนะครับ ทะเบียนนี้นะครับหกกจ สองแปดสามห้านะครับกรุงเทพมหานคร อ่าผมไม่รู้ว่าป้ายภาษี ก็อย่างเงี้ย นะครับยังปีหกหนึ่งอยู่เลย นะครับปีหกสามอยู่ไหนอ่ะ นะครับ เนี่ยอันนี้คือตำรวจอ่ะ ท่านเอาเปรียบประชาชน นะครับท่านขี่รถที่ไม่ชำระภาษีได้ เนี่ยกฎหมายเขาเนี่ยอย่างคันนี้เนี่ยต่อมาแล้วเนี่ย รถอาสาเขายังปีหกสี่เลยเทศบาล ฮ่าบางคูรักเนี่ยเขายังปีหกสี่เลย ใช่ไหมแต่รถคันนี้ ติดไฟไซเรนนะครับไฟแวบๆ แต่ไม่ชำระภาษี เออ แล้วแล้วแล้วออกกฎหมายมาว่าไอคนที่มีหน้าที่ไปตั้งด่านตั้งจุดตรวจต่างๆ บังคับใช้กฎหมายพรบจราจรนะครับ อ่าเนี่ยคำสั่งด่วนที่สุดเนี่ยนะครับ คำสั่งด่วนที่สุดลงวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกสาม เอ่อเรื่อง กำชับ ข้าราชการ เอ่อปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ในการรักษาวินัยจราจร ผมไม่อ่านทั้งหมดหรอกครับนะข้อที่หนึ่งต้องปฏิบัติตัวอะไร ให้เป็นตัวอย่างแก่ประชาชน นะครับไม่ใช่เอารถคันนี้ไปตั้งจุดตรวจ หรือตั้งด่านเสร็จแล้วก็ เอาไปจับชาวบ้านที่ไม่ชำระภาษีแต่รถคันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียภาษีไม่มีภาษี ตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับ อ่าอันนี้มันปีหกหนึ่งวันที่หมดวันวันสิ้นอายุนะครับยี่สิบเอ็ดกันยาสองห้าหกหนึ่ง อ่านี่ประเทศไทยตำรวจขี่ได้ครับ อ่าให้เห็นนะครับ ว่าพวกท่านปฏิบัติได้ แต่ประชาชน ไม่ได้เอาดูแค่สองคันนี่แหละสองคันก็เกินคุ้มแล้ว นะ เนี่ยการออกแบบกฎหมายนะครับพอให้ คนที่ถือกฎหมายก็ถือปฏิบัติอย่างนี้ นะครับ อ่าสถานีตำรวจบางบัวทองแล้วกันนะครับ ในช่วงเวลาที่เราว่างเว้นนะครับรอ รอบันทึกประจำวันอยู่นะครับ อ่าจริงๆอ่ะมัน จริงๆว่าจะแจ้งอีกสักคดีพอดีพนักงานสอบสวนไม่ว่าง นะครับ ไม่ว่างเพราะพอดีเอ่อ พนักงานสอบสวนต้องไปที่ ลงไอ้ไปที่ศาลนะครับจริงๆน่ะ อ่าแล้วก็เวลามันหมดแล้ว ทั้งวันแล้ววันนี้นะครับ พอดีไปเดินดูรถสองคันนะครับอ้าวเจ้านี้ไม่ไม่ต้องออกกล้องแล้วกันนะ รอมานานแล้วนี่เราอ่ะ <laughs> ก็เพื่อนสมาชิกเราหลายคนครับมา เต็มแน่นศาลาไปหมด
นั่นนี่ก็
ทีมนักรบด่านเถื่อนนี่นั่งศาลาไม่ได้เผื่อชาวบ้านด้วย
เว้นระยะห่างเนี่ย
ก็ ฝากความเด่นความลังให้กับเพื่อนผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
รูปหล่อพ่อรวย นะครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับสวัสดีครับนามสกุลถาพิชัยนะใครทายถูกว่ามันชื่ออะไรลองสะกิดมา
ชื่อหม่ำเอาชื่อหม่ำ
ไอ้มอมถาพิชัย <laughs> ลูกก็หล่อพ่อก็รวยแท็กซี่มีเป็นร้อยคันนะมึงลองดิเอา เห็นไหม
ชื่อพี่แกงหรูหราจริงสุเทพถาวิชัย
เอา ไปบอกอีกเขาไม่ให้บอก นะครับ
อ่าสรุปคือ
อืม เดี๋ยวรอบันทึกประจำวันอยู่
เอาเรื่องราวของเรา
บันทึกประจำวัน
นอกประเด็นนอกประเด็น
อันนี้พี่กมลก็ไม่ได้วิ่งรถอ่า อันนี้ผู้เดือดร้อนที่มาจาก มหา วิ่งรถแท็กซี่ยังไม่ได้เงินสักบาทตำรวจล็อกล้อให้มาจ่ายค่าปรับ ซวยไปเลย เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ผมบอกว่าถ้าถ้าปรับคนอย่างนี้คนขับแท็กซี่อย่างนี้ มันยังไม่มีตังค์กินข้าว แต่ถ้าปรับเกรียงไกรสำนวนสำสำนวนแล้วมีเป็นร้อยล้าน เออ แต่อย่าไปปรับป้อมมันเพราะว่า รถมานานแล้ว
มะม่วงก็ไม่มีขายแล้ว
มะม่วงก็ไม่มีขายแล้ว
ย่ำแย่ย่ำแย่
เออ ชีวิตแต่ละคนนี่เราเราเข็นแล้วทุกวันนี้นะ เอาวันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งแต่แต่
ให้ได้เอกสาร
ตะกี้นี่คือถ่ายให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะดำเนินคดีอีกช็อตหนึ่งนะครับ
เท่านี้แล้ว
กรณีเหมือนกับเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยตำรวจเอกท่านนี้ท่านก็พูดไปเรื่อยเปื่อย นะ เอ่อรถป้ายขาว การยกเว้นการชำระภาษี
ไม่มี
ก็พูดไป
ไม่มี
นะ ยืนยัน นะครับเนื่องจากว่าเรามาวันนี้เรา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 มาถามเรื่องเอ่อกฎหมายที่มันแก้ไขไปแล้วแต่ท่านยังบอกว่ายืนยันว่าใช้แล้วก็มีพร้อมที่จะไปอธิบาย
เอาเลยเชิญตามสบาย
ก็เอาเลย ขอบคุณและสวัสดีครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเอาบันทึกประจำวันก่อนเดี๋ยวลงมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งโดยใช้กล้องของพระเอกเรา นามสกุลถาวิชัย รวยไปไหนสาวก็ติดตามฝากด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับ